บรรยากาศทะเล น่าจะหาดพยูนนะมีลูกพยูนอยู่นะครับ พยูนอยู่นู่นริบๆนะคนนั่งอยู่นั่นนะ หาดพยูน โอ้โหมีไหม ท่าเรือเกาะลึก ท่าเรือเดินสมุทรแล้วเนี่ยสะพานเนี่ยยาว7 กิโล จากตรงเนี้ย มาถึงชายหาดตรงเนี้ยเรามองด้วยตาเปล่าว่าประมาณ3 กิโล เขาบอกว่า7 กิโล ชอบไหมแถวนี้มีโขดหินมีอะไรด้วย โขดหินใหญ่ด้วย ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอ่ะ ร้านค้าร้านรวงก็ล้างหมดเลย เสียดายแหล่งท่องเที่ยว ที่แวะกินข้าวตรงนี้นะครับ อุดหนุนข้าวส้มตำปูม้า ตำไทยปูม้า นี่ไง นี่ไงกันทรายหาดกันอะไรไม่รู้ นักท่องเที่ยวไม่มีเลยแถวเนี้ย น้ำทะเลแถวนี้มีแต่หินนะ คนตกปลาก็อยู่มุมโน้นก็มีคนตกปลาด้วย ชายหาดมันก็ กลายเป็นเนี่ย ที่ผมเหยียบเป็นแท่งปูนนั่นเนี่ย ไม่มีเสน่ห์เลย คนก็ไม่มีเที่ยว เห็นแต่หมาตัวเดียววิ่งอยู่นั่น ดีนะเราแวะมา เงียบสงบดี ที่นี่ระยอง <laughs> นั่นเห็นลำบีไปเกาะ แสมสารนะ ตั้งแต่แถวอุตภเปานะ เวิ้งเนี่ย ตรงนั้นก็เป็น แท้ง นิคม หมดเลย แต่รวมๆก็โอเคครับบรรยากาศดีคนไม่พลุกพล่านสวัสดีครับ